การทดลองที่ แปด เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง แบบสนามแม่เหล็กกระตุ้นแยกในขณะที่จ่ายโหลด ในการทดลอง ครั้งนี้นะครับ เราจะดูลักษณะสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบสนามแม่เหล็กกระตุ้นแยก แล้วเราทำการจ่ายโหลด ให้กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นะครับดูว่ากระแสไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงไปแรงดัน ที่ขั้วที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับมีค่าเป็นยังไง นะต่อวงจรตามในรูปนะครับตามในรูปก็เช่นเดียวเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือวงจรตามในรูป ก็เห็นว่าทางฝั่งมอเตอร์ก็ยังเป็น compound motor อยู่ ส่วนฝั่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับสิ่งที่เราต่อเพิ่มเติมมาก็คือจะมีการ ต่อหลอดไฟนะครับโหลดนะครับ อยู่ด้านบน นะ อันนี้คือหลอดไฟ นะครับ ในการทดลอง เราจะ ปรับ speed ให้คงที่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ ปรับ ไอ เอฟ ไปที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับแล้วค่อยๆเปิดหลอดไฟไปทีละดวง บันทึกค่าลงไปในตารางนะครับตารางมีตารางเดียวคือตารางที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ ได้ค่าในตารางแล้วก็เอาค่าต่างๆนั้นไปคำนวณหาค่า นะครับตามที่ต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มการทดลองนะครับโดยการปรับ ไอ เอฟ ไปที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ครับเริ่มการทดลองก็จะปรับ ไอ เอฟ ให้ได้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับดูที่มิเตอร์นะครับก็คือ จุดสองห้า มิลลิแอมป์นะครับ จุดสองห้าที่มิเตอร์คือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ แล้วก็จะปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้คือที่ปิดหลอดไฟไว้ก่อนนะครับ ครับนี่คือที่ความเร็วรอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ปิดหลอดไฟไว้หนึ่งดวง แล้วบันทึกค่าลงไปนะครับจะเห็นว่าถ้าในตารางที่ต้องการบันทึกค่าก็จะมีค่าฝั่งมอเตอร์จะเป็น ยู เอ็ม ไอ เอ็ม ฝั่ง gen ก็จะเป็น ยู เอ บี นะครับแล้วก็ ไอ เอ ไอ เอ คือ ไอ แอล ของมิเตอร์ที่โต๊ะฝั่ง ขวามือสุดนะครับแล้วก็ ยู เอฟ ยู เอฟ ในนี้ ไม่มีใช่ไหมครับเอาเดี๋ยวต่อ ยู เอฟ เพิ่มเติม แล้วก็ วัด ไอ เอฟ นะครับ ครับ ยู เอฟ นะครับ ยู เอฟ ก็คือมิเตอร์ที่โต๊ะที่เขียนว่า ยู เอฟ ถ้าดูจากวงจรก็คือ แรงดันที่ต่อ ต่อออกจากแหล่งจ่ายไฟตรงนะครับทางฝั่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ก็บันทึกค่าลงไปก่อนนะครับตอนนี้ ที่ หลอดไฟศูนย์ดวงนะครับ no load อยู่ ต่อไปเราจะเปิดหลอดไฟหนึ่งดวงนะครับที่ speed หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ครับที่เปิดหลอดไฟหนึ่งดวงนะครับ บันทึกค่าลงไปนะฮะ ผลก็คือตามที่เห็นอยู่ใน ในมิเตอร์ที่โต๊ะนะครับ ต่อไปจะเปิดหลอดไฟดวงที่สองนะครับแล้วก็คง speed ให้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เช่นเดียวกัน ครับหลอดไฟดวงที่สองที่ความเร็วรอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เมื่อกี้อาจจะพูดผิดความเร็ว หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อไปจะเปิดหลอดไฟดวงที่สามนะครับ นะครับหลอดไฟดวงที่สามนะครับความเร็วรอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีบันทึกค่าลงไปนะครับ ต่อไปจะเปิดหลอดไฟดวงที่สี่นะครับ บันทึกค่าลงไปนะครับที่ความเร็วรอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบ เปิดโหลดหลอดหลอดหลอดไฟดวงที่สี่นะครับ ต่อไปจะเป็นหลอดไฟดวงที่ห้านะครับดวงสุดท้ายของในตารางนะครับ ที่หลอดไฟดวงที่ห้านะครับที่ความเร็วรอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที บันทึกค่าลงไปนะครับ นะค่าตัวนี้ก็คือค่า ที่หลอดไฟดวงที่ห้าที่ความเร็วรอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที ไอ เอฟ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นการทดลองที่แปดนะครับก็จะมี การทดลองอยู่ตารางเดียวนะครับ ก็เอาผลที่ได้นั้นไปเขียนค่าใส่ตารางแล้วก็ไปตอบคำถามวิเคราะห์ค่า ในลำดับต่อไปนะครับ